ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
ตอนนี้น่าจะตาสุดท้ายแล้วนะคะไม่ไหวแล้วฮะ
ทำไมน่ะ
เคลียร์
ปวดตามากเลยครับ
ทำไมตาไม่กินยาแก้ปวด สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราแวะมาสุ่มในส่วนของ BearBrick นั่นเอง เป็นการสุ่มครั้งแรกของวัน สิบ ยู ซี นะคะ ก็ไปดูที่ป้ายโฆษณาเลื่อนๆนะ นี่กดเข้ามาเลื่อนหาคำว่า Polar Buddy และกดเข้าไปเลย อันนี้นะคะก็คือ PUBG Mobile collab กับ BearBrick นะคะ เป็นคู่หู คู่หูรู้ใจหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาไว้สุ่มแบบงบประหยัดนะคะ เอ่อสายเรียกว่าจะบอกสายฟรีมันไม่ฟรีอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าสายงบประหยัดดีกว่าเนาะ สิบ ยู ซี เท่านั้นเอง เจ้า Polar Buddy นะคะ ก็คือ collab กับ BearBrick ตรงนี้นะคะ ก็อยู่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะสำหรับใครที่อยากมีครอบครองมีเป็นเจ้าของนะคะ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะ สำหรับดวงวันนี้ สิบ ยู ซี จะมีโอกาสได้อะไรนะ Let's go อยากได้อะไรก็ได้ให้มันเป็นถาวรแค่นั้นเลยอะ นั่นน่ะสิเนาะ เหรียญอีกแล้ว เหรียญอีกแล้ว เศร้าเบย เหรียญอีกแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบเจ้าตุ๊กตา BearBrick เนี่ย อ่า อยากมีมาเป็นเจ้าของก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้นะคะว่า เอ๊ะ สุ่มไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเลือกให้ล็อกลงตรงไหนนะคะ แต่ถ้าเลือกล็อกลงตรงไหนอย่างเงี้ย อ่า นี่นะ การสุ่มเนี่ยเขาก็จะจ่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากให้ลงที่ช่องไหน แต่ถ้างบประหยัดก็สุ่มอันไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้ โอ้ย ให้เหรียญอีกแล้ว เอาของถาวรนะ อุ้ย เฮ้ย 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 กระเป๋าฟรี เวลาสุ่มนะคะ บางทีเขาก็จะมีการสุ่มให้โบนัสสวนกลับมาแบบนี้ โอ้ แต่เราอะเมื่อกี้ สามสิบ ยู ซี เราเสียไปกับการสุ่มได้เหรียญนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยเราได้มาจากโบนัสเราได้ฟรี ว้าว อ่า ชื่นใจแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่เราไปเล่นกันมานะคะ จากแมปมิลามาเนาะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ลงล่างที่เดิมเลยครับ
อย่าให้มีใครมานะรอบเนี้ย พี่ที่ทางก็เหมืองไม่ได้พี่
เดี๋ยววีไปรับเดี๋ยววีไปรับ
ว้าย เย็บแมม เรียบร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮวี
พี่ดีพี่ทำอะไร
เดี๋ยว ไปครับ
อืม
มึงพี่ดีคิดสั้นเลยอ่ะ
มันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ตกมาจากตรงเนี้ย
Marked a location.
โอ้โห สูงมากเลยครับ
มีมันได้ของดีด้วย
คนไม่ค่อยเล่นมิรามาก็อย่างเงี้ยแหละ
อะไรอะคุณแปดเหรอ
เหมือนคนหลงทางอะ
ปืนแฟร์
อีรันเกียวนี่ให้จะหลับตาเล่นอยู่แล้ว
โอ้โห
ยิงเลย ขอบวงอยู่แค่เอื้อม
พี่อยู่นอกวง
วิ่งเข้ามาสิ
Thank you.
Thank you
ฟาร์มก่อนพี่ฟาร์มก่อน
ตรงไหนมีตู้กดน้ำบ้าง
เข้าไปหาข้างหน้านะ
อ้าว บ้านนี้มีไหม
ไม่มี
ตอนนี้น่าจะตาสุดท้ายแล้วนะคะไม่ไหวแล้วฮะ
ทำไมน่ะ
เคลียร์
ปวดตามากเลยครับ
ทำไมตาไม่กินยาแก้ปวด
เป็นไงมึงเหมือนกูไหมเหมือนตอนกูเล่นไหม
อะไรเหรอ ไม่เห็นจะหมุนลุย
กูบอกแล้วพี่เดียกูไม่ต่างกันมากมึง
ว้าว ชิหาละ
พี่หาแล้วแต่พี่กูยิงหน้าตั้งเลยพี่หาแล้วหาควันแดงอ่ะ
คนแรกเลยเป็นคนแรกเลย
พี่หาแล้วแต่วิ่งคนแรกเลยไม่เข้าใจจริง
Marked an airdrop.
ไปแล้วจู้ มี เอ็ม เค สุกี้อยู่ในกล่องแอร์ดับ
Marked a vehicle.
พี่โต
วิโดนชน ไปด้วย
ๆนี่นี่มาตรงนี้มาตรงน้องนี่
ถ้าพี่ขับวีกูแล้วหงายท้องทำไงเนี่ย
ว้า ว
นั่น นั่นนั่น
ขวามาโต
Watch out!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหลังโดนหลังโดนหลังครับ
โตขวามาหลบขวาด้วย
Help!
มีคนเป็นลมอีกแล้ว
สโมกเล่นเลยสโมกเล่น
หลังครับหลังครับ
ทันไหม
โอ้ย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 
ดึงก่อน ดึงก่อน
โอ้ยโอ้ย
Help!
เอ้า
เอ้า
ชิหายละ
อะไรอ่ะ
มันยิงเยอะเกิน
มัน มันเยอะเกิน
ไหนอะ
มันคิดแล้วพี่
ถอยลงมาถอยลงมา ดึงยาก่อนถอยลงมา
ไม่ได้มันมันต้องเล่น ตาย
สวยครับ
โอเค เก็บของได้
โอ้พี่กู
เนี่ยขึ้นขวาอีกเหรอ
Watch out!
มันมองหน้าแล้ว
ว้าว
มันเห็นแล้วปะ ขนาดนั้นเลยเหรอ มีตัวชี้ตั้งตรงรถจะพัง โอ๊ย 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 ตาย หมดที่
หมดหมด
เหลือฝั่งตรงข้าม
หมดฝั่งโน้นหมดฝั่งโน้น
ความมันเป็นของปีศาจไปดู เอ้า จอดเราไม่ได้น่ะ แหวม
ขอบคุณแปดแน่ อุ้ยเนี่ยคุณแปดมาแล้ว ไม่บอกโห
แต่โถอ่ะเรื่อง
ชิหายละ เธอไม่วิ่งเข้าวงหน่อยเหรอ คานมาได้ไหม คานมาแล้ว
ตรงนั้นตัว มันเอารถขับออกเห็นปะ
รถมาแล้ว
รถมาตัวหนึ่ง
แม่งเอ้ยยิงไม่ได้ตัวเลยไอ้ดิเอ้ย
ชิดห้องน้ำอ่ะ
อุ้ยเชี่ย อยู่ในนี้ได้ไง
Marked a location.
หมด
สวยครับ
โคตรตกใจอะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงวะ
เปลี่ยนท้ายกินไก่ครับ ใครอ่ะพี่เหรอพี่กดลงรถแล้วมันบักเข้าไป
เออ
ใช่
ข้างในใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็ตกใจพี่ไง
เออจะแบบนั้นเลยพี่ถ้าถ้าเรานั่งคนขับอ่ะ <laughs> น้องก็เคยเป็น